สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนวัดทุ่งลุงมิตรภาพที่ 198 ค่ะ
โรงเรียนวัดทุ่งลุงมิตรภาพที่ 198 ก่อตั้งเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน พุทธศักราช 2581 ตั้งอยู่ที่ตำบลพัดตงอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเขต 2
จำนวนนักเรียน 134 คน คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา 14 คน ผู้อำนวยการนางสาวชารีฟะหมัดอาดัมค่ะ
โรงเรียนวัดทุ่งลุงมิตรภาพที่ 198 มีวิสัยทัศน์ดังนี้ ภายในปี พ.ศ. 2567 โรงเรียนวัดทุ่งลุงมิตรภาพที่ 198 มุ่งพัฒนาผู้เรียนทางด้านวิชาการ วิชาชีพ และวิชาชีวิต ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
โรงเรียนวัดทุ่งลุงมิตรภาพที่ 198 เข้าร่วมโครงการโรงเรียนร่วมพัฒนา Partnership School Project ซึ่งโรงเรียนของเรามีแผนการพัฒนาคุณภาพ ผู้เรียนมีทั้งด้านวิชาการ วิชาชีพ วิชาชีวิต และการพัฒนาครูบุคลากรการศึกษาทั้งระบบ นอกจากนั้นยังมีการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียนอีกด้วย ซึ่งชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาค่ะ
การจัดการศึกษาให้แก่นักเรียนแล้ว โรงเรียนวัดทุ่งลุงมิตรภาพที่ 198 ยังมีกองทุนอาหารเช้าเพื่อน้อง เพื่อให้นักเรียนทุกคนได้รับประทานอาหารเช้า ทุกคน ทุกวันตลอดปีการศึกษา การดูแลนักเรียนทางด้านภาวะโภชนาการ เพื่อการเตรียมความพร้อม ของร่างกายและสมองสู่การเรียนรู้ โดยงบประมาณได้มาจากผู้มีอุปการะคุณ
จากการดำเนินงานภายใต้โครงการโรงเรียนร่วมพัฒนา โดยการสนับสนุนจากกลุ่มมิตรผล สามารถทำให้โรงเรียนพัฒนาด้านต่างๆตามแผนงานดังนี้ 1. โครงการพัฒนาผู้เรียนด้านวิชาการ โดยการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ด้านวิชาการผ่านโครงงานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ระดับอนุบาล 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โครงงานฐานวิจัย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 เพื่อการฝึกให้นักเรียนมีทักษะทางวิทยาศาสตร์ ที่สามารถนำมาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนรู้รายวิชาอื่นๆได้ นอกจากนี้โรงเรียนวัดทุ่งลุงยังมีการจัดกิจกรรมต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซีย เพื่อให้นักเรียนได้ฝึกทักษะการสื่อสารภาษาอังกฤษและภาษาจีนเป็นต้น 2. โครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนด้านทักษะวิชาชีพ มีการปรับปรุงอาคารวรรณดิตมิตรภาพให้เป็นห้องเรียนรู้งานอาชีพ นักเรียนได้ใช้ในการเรียนรู้ฝึกทำขนม เช่น ขนมโดนัทจิ๋ว ขนมไข่ ข้าวเกรียบเห็ดนางฟ้า น้ำดื่มสมุนไพรเป็นต้น จากการฝึกฝนการทำขนมข้างต้น ส่งผลให้โรงเรียนวัดทุ่งลุง มีผลิตภัณฑ์โรงเรียน เพื่อเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่บ่งบอกความเป็นโรงเรียนของวัดทุ่งลุงมิตรภาพที่ 198 3. โครงการพัฒนาบุคลากร การพัฒนานักเรียนจะเกิดประสิทธิภาพสูงสุดไม่ได้ หากปราศจากการพัฒนาครู โรงเรียนวัดทุ่งลุงมิตรภาพที่ 198 จัดกิจกรรมการพัฒนาบุคลากร โดยการศึกษาดูงาน ณ โรงเรียนบ้านอัยเวง อำเภอเบตง จังหวัดยะลา และนำมาประยุกต์ใช้กับการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียน 4. การจัดซื้อโสตทัศนูปกรณ์เพื่อการเรียนรู้ โดยการสนับสนุนจากมูลนิธิไฉฟ้าว่องกุศลกิจ สื่อที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอนที่ทันสมัย และส่งเสริมการเรียนรู้ของนักเรียน เช่น ทีวี คอมพิวเตอร์ โน้ตบุ๊ก เครื่องพิมพ์เอกสาร ลำโพง เป็นต้น 5. โครงการปรับปรุงภูมิทัศน์และสภาพแวดล้อมของโรงเรียน โดยการสนับสนุนจากบริษัท พาเนลพลัส จำกัด ได้ดำเนินการปรับปรุงและทาสีกำแพงโรงเรียน เพื่อความแข็งแรง ปลอดภัยสำหรับนักเรียนและทำให้เกิดความสวยงาม นอกจากด้านกระบวนการและทักษะแล้ว โรงเรียนยังส่งเสริมการพัฒนาทางด้านจิตใจ ผ่านกิจกรรม สุขธรรมนำใจ พัฒนาจิตปฏิบัติธรรม กิจกรรมเปิดบ้านวิชาการ Open House เพื่อแสดงผลผลิตของนักเรียนและคุณครูให้กับชุมชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งเป็นการส่งเสริมและตอบสนองความสามารถพิเศษทางด้านวิชาการ วิชาชีพ วิชาชีวิต และความคิดสร้างสรรค์ของผู้เรียน ปีการศึกษา 2565 ที่ผ่านมา ส่งผลให้นักเรียนและคณะครูโรงเรียนวัดทุ่งลุงมิตรภาพที่ 198 ประสบความสำเร็จในการประกวดการแข่งขัน ซึ่งส่งผลให้ได้รับเหรียญรางวัลดังนี้ การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 70 ระดับเครือข่าย นักเรียนสามารถคว้าชัยชนะในการแข่งขัน ดังนี้ 1. เหรียญทองจำนวน 22 เหรียญ 2. เหรียญเงินจำนวน 3 เหรียญ 3. เหรียญทองแดงจำนวน 3 เหรียญ การแข่งขันศิลปหัตถกรรมระดับเขตพื้นที่ นักเรียนสามารถคว้าชัยชนะการแข่งขันดังนี้ 1. เหรียญทองจำนวน 8 เหรียญ 2. เหรียญเงินจำนวน 3 เหรียญ การแข่งขันศิลปหัตถกรรมระดับชาติ ได้เหรียญเงินจำนวน 1 เหรียญ ด้านบุคลากร คุณครูได้ส่งผลงานเข้าประกวดเพื่อรับรางวัลทรงคุณค่า โอเบก อวอร์ด ครั้งที่ 10 ปีการศึกษา 2564 ครูสุกัญญาส่งเข้าประกวด ประเภทครูผู้สอนยอดเยี่ยม ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยี เพื่อการเรียนการสอนระดับประถมศึกษา กลุ่มสาระศิลปะ ดนตรี และนาฏศิลป์ ครูอดิศรโต๊ะมะสหัส ส่งเข้าประกวด ผลงาน ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ส่งเสริมการใช้นวัตกรรม PLC นวัตกรรม และเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน ครูอาทิตยาทองขาวบัว ส่งผลงานเข้าประกวด ครูผู้สอนยอดเยี่ยม Active Teacher ระดับประถมศึกษา กลุ่มสาระวิทยาศาสตร์ ด้านนวัตกรรม และเทคโนโลยีเพื่อการสอน และคุณครูทุกท่านเป็นผู้ฝึกซ้อมการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 70 ค่ะ แนวทางการบริหารจัดการศึกษาโดยใช้ เพลินโมเดล ที่ได้แนวคิดมาจาก Play and Learn คือการทำงานโดยการเรียนรู้อย่างสนุกและสร้างสรรค์ไปพร้อมกัน ภายในวงจรคุณภาพเดมมิง PDCA โดยแบ่งกระบวนการดังนี้ 1. Plan การวางแผนงาน 2. Learn การศึกษาค้นคว้า 3. Exchange Knowledge การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ 4. Act การปฏิบัติงาน 5. Report การรายงาน 6. New Project การสร้างโครงการใหม่ที่ดีกว่าเดิม
โรงเรียนวัดทุ่งลุงมิตรภาพที่ 198 หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการจัดการศึกษาของเราจะส่งเสริมให้นักเรียนทุกคนสามารถก้าวเข้าสู่สังคมอนาคตได้อย่างเต็มภาคภูมิ ขอบคุณค่ะ